ก็คงมีการแปรยติกันอยู่อีกพอสมควร แล้วผมเข้าใจว่ามันเรื่องมันจะต้องมาพัวพันกับพวกเราอยู่ค่อนข้างมาก เราคงไม่นั่งอยู่เฉยแล้วก็ ให้ คนไม่กี่คนเป็นคนที่ตัดสินชะตาชีวิตของพวกเราทั้งหมดวันก็เลยคิดว่าไอ้เสียงของพวกเรามันอาจมีผลอะไรบ้างเพื่อที่จะให้คนที่มีส่วนเกี่ยว
ครับ ครับขอบคุณ อาจารย์ธีรวุฒิครับ ผมเริ่มต้นอย่างนี้แล้วกันเนาะว่า คือในที่นี้เนี่ยรู้สึกว่าจะมีนักเรียนรัฐศาสตร์หรือนักเรียนกฎหมายหรือนักเรียนมหาลัยชีวิตเนี่ย น่าจะเกินครึ่งห้องเนาะ คือหมายถึงมีความรู้ทางด้านรัฐศาสตร์หรือทางด้านกฎหมายเนี่ยคือแต่ผมจะเริ่มอย่างหนึ่งคือว่าเวลาเราพูดถึงเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ย พูดถึงเทคนิคในทางกฎหมายหรืออะไรสามารถพูดถึงเรื่องรัฐธรรมนูญได้ คือไม่จำเป็นต้องพูดในฐานะที่เป็น นักเรียนรัฐศาสตร์หรือนักรัฐศาสตร์หรือนักกฎหมายนะครับ ทีเนี้ยผมว่าเรา น่าจะเริ่มจากประเด็นที่ พี่ใน 2-3 แปลงแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมาตรา 291 เนี่ยน่าจะเป็น ประเด็นแรกที่เราน่าจะคุยกันเป็นไปอย่างที่ รัฐสภา
ที่เป็นเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ ผมอยากจะชี้ว่าปัญหานี้เป็นปัญหาสำคัญมากนะครับ ถ้าจะ นึกถึงอะไรสักอย่างการเลือกตั้งที่เป็นอยู่นะฮะเป็นผู้แทนของประชาชนปัจจุบันนี้ก็รู้กันอยู่เต็มบกว่าทั้งประเทศนี้มีการจ่ายเงินกันทั้งนั้นเลย เห็นไหมฮะ นี่ข้อเท็จจริงที่ปรากฏในสังคมเนี่ยรู้กันอยู่แต่ว่าเราก็เฉย แล้ว เรามีกลไกเราบอกกกต.เป็นคนควบคุมเอาจริงๆนะ มันก็ไม่ได้ผลก็รู้กันอยู่เหมือนกันผมคิดว่า ในประเด็นที่อยากจะเรียนเสนอก็คือว่า แม้เราจะได้ปรับปรุงพัฒนานะ ขึ้นมาเป็นยังไงก็ตามแต่ว่าที่สุดแล้วคงจะต้องเริ่มที่ปฏิบัติจากฐานข้างล่าง ผมเห็นด้วยว่าควรจะมีส่วนร่วมในทุกระดับนะครับแต่ว่าในระบบการศึกษาในทางปฏิบัติก็ควรจะ ปฏิบัติตรงนี้ด้วยนะฮะให้สอดคล้องกับหลักการที่ว่ามันจะได้เติบโตเจริญอย่างมั่นคงจริงๆไม่ใช่เราแก้กันมาแล้วก็ เขียนตัวบทกฎหมายขึ้นมาแล้วจะให้มันเข้มแข็งยั่งยืนผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้ครับขอแค่นั้นก่อนครับ
ครับ นะแต่ไทยรัฐเนี่ย แค่นี้มันพอเลย ผมคิดว่าจะแก้รัฐธรรมนูญสักกี่ครั้งก็ตามแต่ถ้าเกิดยังอยู่ในกระบวนทัศน์นี้นะยังอยู่ในวิธีคิดนี้มันไม่ไปหรอกครับ ผมเลย เปลี่ยน ผมเลยไม่อยากจะอยู่ในระบบแล้วก็มาออกระบบออกนอกระบบว่า นักศึกษาที่ผมสอนคลาสที่ผมสอนเนี่ย ต้อง จัดกระบวนการเรียนรู้สร้างนโยบายสาธารณะจากข้างล่างจริงๆขึ้นมานะฮะเท่าที่ทำได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันต้องสร้างวัฒนธรรมทางการเมืองโดยการปฏิบัติครับประชาธิปไตย
เหมือนกันนะครับ ทีนี้ประเด็นที่จะพูดต่อนิดหนึ่งก็คือ ประเด็นนี้คือเพิ่มเติมจากอาจารย์นะครับ ผมเคยได้รับเชิญไปพูดเมื่อปี 2510 ที่โรงแรมแกรนด์ปาร์ค ดร.ณรงค์นี่แหละครับ ชักชวนไป แล้วแกเป็นผู้ดำเนินการอภิปรายเองนะดร.เจิมศักดิ์ ดร.สุรินทร์ พูดเรื่องรัฐธรรมนูญปี 50 ซึ่งผมไม่เห็นด้วยและผมคัดค้านตรงที่ว่ามันเป็นรัฐธรรมนูญที่ถอยหลังนะฮะ ผมประเด็นที่ผมตั้งคำถามแล้วก็ยังไม่มีคำตอบในทุกวันนี้ ในรัฐธรรมนูญเนี่ยเกือบทุกฉบับมันเขียนนะครับขอให้เป็นไปตามประเพณีการปกครองระบบประชาธิปไตย ผมเลยถามว่าและประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยมันเป็นยังไง ตอบได้ไหมมันเป็นยังไงเจ้าของประเทศไทยมันเป็นยังไงเจ้าของอังกฤษเจ้าของอเมริกาเป็นยังไงไม่มีหลักเกณฑ์อะไรตอบ นะครับไม่มีอะไรเลยตอบไม่ได้ นะทุกคนก็ไม่มีใครตอบแล้วที่เราไปร่างอะไรกัน ผมก็ไม่ทราบ นะรัฐธรรมนูญปี 50 แก้ปัญหาวิกฤตรัฐธรรมนูญปี 40 ได้ไหมผมไม่เห็นด้วยรัฐธรรมนูญปี 40 เหมือนกันนะครับ เพราะ concept หลักเนี่ยนะหนึ่งเราต้องตีกรอบให้ได้ว่าเจตนาของเราเนี่ยเราต้องการในเมืองไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยใช่ไหมทีนี้หัวใจของระบอบประชาธิปไตยอยู่ตรงไหน อยู่ที่หลักเกณฑ์อะไร ทุกวันนี้เราเถียงในสภาผมฟังในสภาเหมือนท่านนะครับท่านฟังจนหลับผมก็หลับเหมือนกันแต่ผมหลับก่อนนะครับ 2 ทุ่มผมก็ไปแล้ว นะจนกระทั่งว่าวันนี้เขา มีคนเมามาประชุมด้วยนะครับ <laughs> วันนี้ผมว่าในห้องเราไม่มีนะฮะ ไม่
กลาง ชั้นกลางในความหมายที่ว่าหนึ่งทางด้านเศรษฐกิจสองทางด้านการศึกษาเท่านั้นหรือเปล่าหรือ มันยังไงกันแน่เพราะว่าถ้าหลักการเรื่องความเท่าเทียมมันน่าจะเปิดให้กับทุกคนซึ่งแน่นอนว่าคนที่จะเป็นนายกก็อาจจะคิดเยอะหน่อยว่าถ้าตัวเองอ่านหนังสือไม่ออกเขียนหนังสือไม่ได้เนี่ย ก็อย่าไปทำท่าเรื่องนั้น
นะครับประชาธิปไตยคือการเคารพสิทธิของทุกคน ต้องอย่าลืมว่าทุกคน แล้วต้องเคารพในความเป็น
แล้วก็ต้องพักใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้หมายถึงว่าจะต้องเป็นได้ตลอดถ้าประชาชนเลือกเขาอะค่ะ ยังติดใจประเด็นนี้อยู่อะ
1 2คืออะไรเพิ่งจะรู้วันนี้แหละคือมันคืออะไร แต่ถ้าถามชาวบ้านชาวบ้านก็คงไม่รู้ ถามว่าองค์กรอิสระมีหน้าที่อย่างไร ก็รู้แค่ว่าเป็นองค์กรที่ว่าก็จะทำมาเพื่อที่จะ คอยจะปิดนักการเมืองหมายถึงว่าคอยตรวจสอบนักการเมืองเป็นลักษณะการทำงานแบบว่าหัวให้ลมคอกันนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคอยแก้รัฐธรรมนูญเกี่ยวกับองค์กรอิสระหรือว่าแก้รัฐธรรมนูญอะไรก็แล้วแต่ มันมีผลน้อยมากสำหรับชาวบ้านธรรมดา แต่สิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดในตอนนี้ก็คือว่า การเมืองท้องถิ่นในปัจจุบันเนี่ยการเลือกตั้งเนี่ยก็ให้เกิดปัญหามากมายคืออย่างเช่นที่บ้านนะคะเขาเพิ่งมีการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน ก่อนเลือกตั้งก็ขัดแย้งกันพอสมควรแล้ว หลังจากการเลือกตั้งมีความขัดแย้งมากมากยิ่งขึ้นก็อย่างเช่นเมื่อนั้นเนี่ย ทำหน้าเนี่ย เหมือนหน้าของคนที่น้าอยู่ข้างในหน้าของคนที่แพ้อยู่ข้างนอกเดี๋ยวรถไถลงหน้ายังลงไม่ได้เลย ซึ่งวันเนี้ยมันเกิดความขัดแย้งกันมากที่สุดเลยตอนนี้ซึ่งอยากจะฝากว่า ทำอย่างไรให้การเมืองหรือว่าการเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นเนี่ย มีความ บอกว่า ความสามัคคีหรือว่า มีการเลือกตั้งแล้วจะไม่เกิดความขัดแย้งกันอีกเลย การ เห็นด้วยกับอาจารย์ที่ว่าอยากให้มีการคัดสรรมากกว่าการเลือกตั้งคืออยากจะผลักดันตรงนี้คืออยากให้มันเป็นรูปธรรมอยากให้มี การ คัดสรรที่ว่าทำให้การเมืองระดับท้องถิ่นดีขึ้นอยากเห็นตรงนี้มากๆค่ะขอบคุณมากค่ะ
ร่วม เพราะฉะนั้นไล่ตัวตรงแกที่การแกมันต้องมีทั้งหมด5ระบบ หนึ่งเปลี่ยนแปลงคือแกรัฐธรรมนูญ ช่องเปลี่ยนแปลง พฤติกรรมของการเมืองคือต้องมี ผ่านสถาบันเมื่อสถาบันประปกเกล้าต้องมีโรงเรียนนักการเมือง มีฐานบางคนไม่ใช่รู้เรื่องนโยบายแต่ถ้ามันยัดไปเขียนบางทีไปแต่มาจากข้อมูลอื่นๆต้องผ่านโรงเรียนกันไทยและนักการเมือง แล้วก็ตัวที่3เรื่องประวัติการทำงานเรื่องอาชีพนี่ทุกวันนี้จริงๆไปแก้ประวัติกันเป็นแต่ละความจริงในการเมืองตรงนี้ยอดแย่นะแต่หลายบางที ต้องยอมรับ แล้วก็ตัวที่สี่ประชาชนต้องขัดสั้นกับทุกแล้ว ไม่ใช่พรรคขัดประชาชนต้องขัดเมื่อตามกูได้ใจประชาชนต้องขัดสั้น ตอนนี้เลยได้ไม่ว่าต้องขัดสั้นขึ้นไป เมื่อองค์กรต่างๆหรือเขาแกล้งเขาขัดสั้นกับ นี่เราต้องเปรียบเทียบองค์กรเล็กๆแล้วก็ตัว ชุดตายผมว่าตัวที่ห้า คือวิธีการนั่นนะนายกมันต้องแบ่งเป็นช่องคณะหนึ่งนายกเป็นฝ่ายบริหารของประเทศ แต่ฐานไม่มีอำนาจอนุมัติคนอนุมัติคือสภาตรงนี้ทุกเมื่อก่อนเคยแก้นะเพราะไม่แต่นุนฉบับนั้นเคยมีแต่ใครจะมาเปลี่ยนถึงเวลาเปลี่ยนเมื่อกับเรือเขารออะไรพวกมันนักการเมืองกัดสั้นมาแล้ว มันต้องไปจากข้างล่างไม่ใช่นักการเมืองมากัดสั้น ไม่นั้นแล้วแกไอ้ตายยุ่งกันวันนี้พวกเราก็ไม่
เออมันเป็นนายหัวเรา
ระดับใหญ่นะคะมันเกี่ยวข้องกับข้าราชการอย่างไรนะคะเหมือนอย่างส่วนตัวหนูก็คืออยู่โรงเรียนในสังกัดของอบจนะคะ แต่ตั้งแต่ก้าวเข้ามาอยู่รั้วของอบจนะคะมีความรู้สึกว่าความรู้สึก แย่มากนะคะกับคำว่าข้าราชการครู เพราะเหมือนกับว่าตัวเอง อยู่ในกรอบระเบียบ ซึ่งมันเป็นของนักการเมือง ซึ่งไม่น่าจะเกิดขึ้นกับข้าราชการครูนะคะ ไม่ว่าจะตัวหนูเองหรือว่ากับคณะครูที่อยู่ในโรงเรียนตอนนี้ 20 ตอบไม่ได้นะคะ แล้วส่วนที่มันเป็นโครงการนะคะ
ก็ไปยุ่งกับการเมืองอยู่ด้วย ซึ่งผมไม่คิดว่า
นายกมีสิทธิ์เสนอว่าจะให้เงินแข่งกีฬานี้กี่ล้าน แล้วก็ให้โรงเรียนก็ให้โรงเรียนและโรงเรียนมีสิทธิ์ที่จะไปทำรายละเอียด และถ้าความ
ที่ อย่างน้อยที่สุดมันก็ควรจะมีเสียงของจากคนนครเนี่ย ขึ้นไปบ้าง
จริงๆแล้วพอทราบข่าวนะครับจากท่านดร.ธีรวุฒินะครับ อาจารย์ดำรงก็ให้ช่วยประสาน ผมก็ ทำหนังสือถึงท่านพระเดชคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวิทยาภรณ์นะครับท่านเป็นรองอธิการบดีของมหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัยอยู่ นะครับก็ต้องทำหนังสือขออนุญาตท่านแล้วก็ไปเรียนด้วยวาจาว่าอะไรจะเกิดขึ้นจะมีอีเวนต์อะไรขึ้นที่นี่ นะครับก็เรียนด้วยความเคารพอย่างนั้นแต่ความชัดเจนยังไม่ 100% ผมบอกว่าเดิมทีก็จะนิมนต์ท่านมาพบปะก่อนสักหน่อยมาเปิดมากล่าวต้อนรับอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ยังไม่ชัวร์ ก็เลยไม่เป็นไร คิดว่างานประมาณนี้เราถึงยังไงเราก็พารอดอะไรประมาณนี้ก็ไม่อยากที่จะไป รบกวนพระเดชคุณท่าน ครับเมื่อเช้าก็ กราบนิมนต์ท่านผู้อำนวยการสำนักงานมาว่าจะช่วยมากล่าวต้อนรับหน่อยนะในฐานะที่เป็นเจ้าบ้านเป็นหัวหน้าเป็นผู้บังคับบัญชาอยู่ ท่านก็ติดงานที่ศาลากลางนะครับมาไม่ได้ ผมก็เลยต้องดำเนินการเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่ช่วยกันแสดงความคิดเห็นผมก็ คงจะ ทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้ผม ยกความดีความชอบให้กับท่านพระเดชพระคุณของผมนะครับท่านเจ้าคุณเทพวิทยาภรณ์นะครับท่านให้โอกาสกับพวกเรานะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนครับ ก่อนที่จะมีอันอื่นนะครับ พอดีผมเป็นศิษย์ท่านประธานนะครับอาจารย์พิสิทธิ์สายชนนะครับเป็นประธาน
ผู้หญิง
สาขารัฐศาสตร์การปกครองนะครับ
จับได้นะ
รอพรุ่งนี้9 โมงเช้าเจอกันที่เนี่ยเดี๋ยวห้องอาคารแล้วนะต้องมา